ช่อง teddy me หมีน้อยมายา ภูมิใจเสนอ รายการเรตติ้งละครเดลี่ รายการที่จะมานำเสนอเรตติ้งละครในแต่ละวัน ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ สำหรับเรตติ้งละครเดลี่ประจำวันอังคารที่ 17 พฤศจิกายน 2563 จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรตติ้งละครช่อง 3 คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 ในวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน ละครรีรันสุดเข้มข้นยามเช้า ละครดังข้ามเวลา รอยไหม เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่ 0.7 ถึง 1.0% ละครรีรันสุดแซ่บเวอร์ยามบ่าย เพลิงรักเพลิงแค้น เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน อยู่ที่เรตติ้ง 1.1 ถึง 1.2% ละครเย็นดูสนุกชวนติดตาม เกมเสน่หา เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่เรตติ้ง 2.6 ถึง 3.5% ละครหลังข่าวดูสนุกสุดแซ่บเวอร์ ร้อยเล่ห์มารยา เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่เรตติ้ง 4.9 ถึง 4.4% เรตติ้งละครช่อง 7 สีทีวีเพื่อคุณ ในวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน ละครรีรันดูสนุกชวนติดตามยามเช้า ปีกมงกุฎ ในวันนี้นำเสนอเป็นตอนแรก เปิดตัวไปด้วยเรตติ้ง 1.5% ละครรีรันดูสนุกแฟนตาซียามบ่าย พัชรมนตรา เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่เรตติ้ง 1.7 ถึง 1.6% ละครเย็นดูสนุกชวนติดตาม นีเกียรติยศ เรตติ้งในวันนี้ยังคงที่อยู่ที่เรตติ้ง 3.8% ละครหลังข่าวดูสนุกสุดเข้มข้น รหัสริษยา เรตติ้งในวันนี้ยังคงที่เช่นเดียวกันอยู่ที่เรตติ้ง 3.4% เรตติ้งละครเดลี่ช่องวัน 31 สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน ละครรีรันดูสนุกยามเช้า ภารกิจลิขิตหัวใจ เรตติ้งวันนี้มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่เรตติ้ง 0.4 ถึง 0.6 ถึง 0.6% ละครรีรันดูสนุกสุดฟีเวอร์ยามบ่าย พรหมไม่ได้ลิขิต เรตติ้งในวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน อยู่ที่เรตติ้ง 0.3 ถึง 0.3 ถึง 0.3% ละครเย็นดูสนุกแซบอีหลีเดอร์ สูตรรักแซบอีหลี เรตติ้งวันนี้ยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่เรตติ้ง 5.2% ละครหลังข่าวดูสนุกมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหัวใจ เลดี้บานชำ เรตติ้งในวันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน อยู่ที่เรตติ้ง 2.0% เรตติ้งละครช่อง 8 เพื่อนคุณทุกที่ทีวีของทุกคน สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกัน ละครเย็นแนวผจญภัยดูสนุก ขุมทรัพย์ลำโขง เรตติ้งในวันนี้ยังคงที่อยู่ที่เรตติ้ง 0.5% ละครหลังข่าวแนวพีเรียดดูสนุกสุดเข้มข้น เพลิงภริยา เรตติ้งในวันนี้มีการปรับตัวลดลงอยู่ที่เรตติ้ง 0.2% เรตติ้งละครช่อง gmm 25 สนุกทุกวันอยู่ด้วยกันทุกเวลา สำหรับวันนี้มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 1 เรื่องด้วยกัน ละครซิทคอมคอมเมดี้อารมณ์ดี บ้านสาวโสด เรตติ้งในวันนี้ยังคงที่อยู่ที่เรตติ้ง 0.2% สำหรับเรตติ้งละครเดลี่ประจำวันอังคารที่ 17 พฤศจิกายน 2563 มีการรายงานเรตติ้งทั้งหมด 5 ช่อง จำนวน 15 เรื่องด้วยกัน หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ช่อง Teddy Me มีน้อยมายา ฝากกด Subscribe Like กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ